ผมยอมแล้ว ทรินดาเด้โพสต์ถึง เพชรพนมรุ้ง แชมป์ชาวไทยหลังแพ้2ไฟต์ติด ควันหลงศึกกลอรี่100กลออี100ระหว่างเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่9แชมป์ชาวไทยกับมิเกลทรินดาเด้ผู้ท้าชิงรองอันดับ1ชาวโปรตุเกสที่สังเวียนรอตเตอร์ดัมอาฮอยประเทศเนเธอร์แลนด์เมื่อคืนวันเสาร์ที่ 14 มิถุนายน 2568 โดยเกมการชกเป็นทางด้านแชมป์ชาวไทยที่ทำได้เหนือกว่าชัดเจนได้2นับในช่วงยก2ก่อนจบลงด้วยการเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์ 4-9 4-4 54-3 54-3 50-43 และ 54-13 ภายหลังการชกจบลงมิเกลทรินดาเด้ที่แพ้ให้กับแชมป์ชาวไทย2ไฟต์ติดต่อกันถึงกับโพสต์ข้อความยกให้เพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่9เจ้าของแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทเป็นเบอร์หนึ่งของรุ่นอย่างไม่มีข้อกังขาโก เพชรคือคนที่ทำได้ดีที่สุดบนสังเวียนในการเจอกันไฟต์นี้และแสดงให้เห็นว่าเขาคือสุดยอดในรุ่นน้ำหนักพิกัดนี้อย่างไม่ต้องสงสัยนักชกชาวโปรตุเกสวัย 24 ปียอมรับ พร้อมกันนี้เจ้าตัวเผยว่ามุ่งมั่นที่จะสู้ต่อไปอย่างแน่นอนผมจะเดินหน้าฝึกฝนต่อไปทำงานหนักแข็งแกร่งขึ้นและทำให้ดีกว่าเดิมและทำตามความฝันที่จะเป็นนักสู้ที่ดีที่สุดในโลกขอบคุณสำหรับความรักและกำลังใจจากทุกคน สำหรับเจ้าเด้งเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่9ถือเป็นยอดมวยในรุ่นเฟเธอร์เวทหลังจากที่ป้องกันแชมป์ได้อย่างต่อเนื่อง9ครั้งนับตั้งแต่ครองเข็มขัดแชมป์โลกกลอรี่เมื่อปี 2018